ผมเนี่ยนะครับแนวทางบริษัทเนี่ยเป็นแนวทางของอินทรีย์นะเป็นแนวทางของสมุนไพรนะวันนี้เนี่ยนะครับพัดร้อยเนี่ยนะครับของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสารสกัดธรรมชาติอินทรีย์พัดร้อยก็ผลิตมาจากสมุนไพร10 ชนิดนะครับทูกินโซนที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ก็คือเป็นสารอินทรีย์ซึ่งสกัดมาจากสารอินทรีย์นะฮะแล้วก็ตัวปุ๋ยผงคือเป็นแม่ปุ๋ยล้วนถึงแม้จะเป็นเคมีแต่ว่าเป็นแม่ปุ๋ยที่เป็นประโยชน์กับพืชนะฮะเพราะนั้นเองนะฮะวันนี้ผมจะนำเสนอตัวนี้นิดหนึ่งนะฮะท่านผู้ชมครับสำหรับผลิตภัณฑ์ที่อยู่ด้านหน้านี้นั่นก็คือตัวของแฮนะฮะแฮเฮิร์บแฮตัวนี้นะครับก็คือว่าตัว Royal Hair ตัวนี้สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่ดูรายการของเราอยู่ตอนนี้เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งครับผมกำลังจะบอกคุณผู้ชมว่าเมื่อสักครู่นี้จำได้ไหมครับว่าผมพูดในเรื่องของการใช้สารเคมีกับพืชของท่านและมีสารก่อมะเร็งเช่นเดียวกันครับพี่น้องเกษตรกรท่านไหนนะครับหรือเจ้าของไร่ที่ไหนที่เรียกว่าต้องออกสังคมนะเดินทางออกสังคมเดินทางไปพบปะผู้คนมากมายก่ายกองและจำเป็นต้องย้อมผมครับท่านผู้ชมจำเป็นต้องย้อมผมด้วยสารเคมีวันนี้สารเคมีหรือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์หรือสารที่เป็นแอลกอฮอล์ซึ่งเป็นสารก่อมะเร็งอยู่แล้วเนี่ยนะครับท่านวันนี้ครับ พี่น้องเกษตรกรครับหรือแฟนๆรายการเกษตรดีจอทุกท่านครับผมขอนำเสนออีกตัวหนึ่งซึ่งผมเนี่ยไปรู้จักนะครับกับนักวิชาการอยู่ท่านหนึ่งนะครับซึ่งผมขออนุญาตหยิบมาให้ดูนะครับตัวนี้คือเป็น Royal Hair นะครับเป็นเจลปิดผมขาวเป็นนะฮะนวัตกรรมที่บอกเลยว่าคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกครับตัวนี้นะครับหนึ่งนะฮะส่วนผสมหลักๆสำคัญเลยนะฮะคือเป็นพืชเป็นสมุนไพรตัวนี้คือไม่มีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ไม่มีสารแอลกอฮอล์ซึ่งติดตัวนี้เนี่ยเวลาแต้มผมนะครับท่านผู้ชมครับแต้มผมเนี่ยแต้มผมหงอกเนี่ยนะครับแต้มปุ๊บเนี่ยนะครับผมจะติดเลยนะฮะเจลตัวนี้จะไปติดที่ผมและติดแบบถาวรนะฮะติดแบบถาวรสระไม่หลุดนะฮะสระไม่หลุดไม่เปรอะเปื้อนหมอนไม่เปรอะเปื้อนเสื้อผ้าครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นตัวนี้คือนวัตกรรมที่ทำให้พี่น้องเกษตรกรแล้วก็พี่น้องแฟนๆรายการเกษตรจอของท่านทุกคนเลยนะฮะที่สนใจตัวนี้นะครับสามารถนำหลอดนี้เนี่ยนะฮะไปปิดผมขาวท่านได้เลยนะฮะผมขาวผมหงอกอยู่ตามชายผมด้าน ตัวจรตรงนี้นะฮะเนี่ยตัวจรด้านซ้ายด้านขวาหรือจะเป็นอยู่ตรงหน้าผากหรือตรงไหนก็แล้วแต่สามารถใช้เจลตัวนี้ไปแต้มผมได้เลยแล้วทิ้งไว้ประมาณสัก1 ชั่วโมงท่านก็หวีแต่งทรงผมแล้วเดินทางออกจากบ้านแล้วกลับเข้ามาที่นี่กลับเข้ามาที่บ้านต่อแล้ววันรุ่งขึ้นมาสระหัวสระผมหลุดไหมไม่หลุดครับท่านผู้ชมติดแล้วติดเลยติดถาวรนะฮะแล้วก่อนสำคัญที่สุดนะฮะถ้าจะให้ดีที่สุดนะผมขอนำเสนอนะครับท่านผู้ชมครับขออนุญาตวางตรงนี้นิดนึง ก่อนที่ท่านจะ ใช้นะฮะตัว Royal Hair ตัวนี้นะครับซึ่งเป็นเจลปิดผมขาวผมขอนำเสนอว่าพี่น้องเกษตรกรหลายท่านที่เคยใช้แชมพูที่ผสมในเรื่องของเคมีอยู่เนี่ยนะครับเวลาสระเนี่ยนะครับมันจะมีเคมีตกค้างอยู่ในสารเส้นผมเนี่ยนะฮะสารตัวนี้ไปเกาะอยู่ที่เส้นผมเนี่ยนะฮะจะมีปัญหาในเรื่องของตัวนี้อาจจะติดยากไปนิดนึงผมก็เลยนำเสนอว่าก่อนที่ท่านจะใช้ตัวนี้ให้สระด้วยแชมพูสูตรนี้คือเป็นสูตรข้าวหอมนิลท่านผู้ชมฮะข้าวหอมนิลเราก็รู้อยู่แล้วนะฮะข้าวหอมนิลคือผลิตภัณฑ์มาจากข้าวหอมนิลนะข้าวตัวนี้นะฮะจะทำให้ประสิทธิภาพตัวไปตัวนี้จะไปชะล้างสารเคมีที่ติดอยู่ในเส้นผมนะเมื่อสระด้วยแชมพูตัวนี้เสร็จแล้วแล้วใช้ตัวนี้แต้มเวลาสระเนี่ยนะครับเวลาเช็ดผมเนี่ยเช็ดหมาดๆอย่าเช็ดแห้งอย่าเช็ดแห้งนะครับเช็ดพอหมาดๆพอหลังจากนั้นก็คือใช้ตัวนี้ประมาณเม็ดถั่วเขียวนะเทลงนะฮะกับถ้วยเล็กๆก็ได้นะครับแล้วมาแต้มที่เส้นผมแต้มที่เส้นผมหลังจากนั้นทิ้งไว้สักประมาณ1ชั่วโมงแล้วหวีแต่งทรงผมออกจากบ้านไปเลยนะฮะอันนี้คือสระแล้วไม่หลุดครับย้ำนะฮะท่านผู้ชมครับอันนี้ก็คือนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะที่บริษัท พลัดร้อยของเรานำเสนอกับนะฮะแฟนๆรายการเกษตรติดจอก็แล้วกันนะฮะเอาอย่างนี้ถ้าหากว่าสนใจนะฮะท่านผู้ชมครับสำหรับผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรา2ตัวนี้ก็โทรมาที่เบอร์ด้านล่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้แหละนะครับก็โทรมาสอบถามกันก่อนก็ได้ในเรื่องของราคาต่างๆในเรื่องของสรรพคุณวิธีการใช้ต่างๆหรือถ้าหากจะคุยกับผมโดยตรงนะฮะท่านผู้ชมครับก็โทรมาที่เบอร์นี้แล้วฝากเบอร์โทรไว้เดี๋ยวผมจะโทรกลับท่านเองนะฮะถ้าหากว่าผมมีเวลาเดี๋ยวผมจะสอบถามแล้วก็คุยกันกับผมโดยตัวต่อตัวได้เลยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของ ชนิดที่เป็นสมุนไพร2ชนิดนี้เอามานำเสนอกับพี่น้องเกษตรกรสำหรับบุคคลที่รักสุขภาพครับหลายต่อหลายท่านที่ดูรายการอยู่ตอนนี้ถ้าหากว่าสนใจก็อย่าลืมนะฮะโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลย